สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง twenty-seven October นะครับ วันนี้เราก็เป็น asmr อีกแล้วครับ แต่เป็นหอยวันนี้เราจะกินหอยแต่หอยอะไร ไปดูกันครับทุกคนเนี่ย หอย เมนูหอย หอย หอย แล้วก็เปิดโชว์ก่อนนะครับ หอยนี่ใส่ใช่ไหมนี่น้ำพริก อันนี้กระเทียม กระเทียม จัดไปก่อน หอย กินแกงนี้ก่อนนะ นะ อืม อันนี้คือว่ายังสดอยู่นะไม่มีกลิ่นปกติถ้าแบบเราไปกินตามแบบว่าทั่วไปที่ซื้อบางทีมันจะมีกลิ่นนะทุกคนมันจะมีกลิ่นเลยอะ ตอนนี้ถือว่าผ่านอยู่กลิ่นไม่มีร้านนี้ ทุกคนเด้อ ทุกคนเด้อทุกคนเด้อทุกคนเด้อ เขาบอกว่ายำ หอยใหญ่ทุกคนหอย หอยใหญ่ทุกคนหอย หอยสุราษฎร์ใช่ไหมเป็นหอยใหญ่ เดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะไปกินกันนะทุกคนวันนี้เรากินหอยนี้ไปก่อนเพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านนะครับ แล้วถ้าเราสั่งแถวบ้านเขาไม่มีมาส่งแน่นอนไกลมาก แต่หอยเขาเล็กนะ ถ้าเทียบกับหอยแบบ หอยที่แบบหอยสุราษฎร์โอ้โห หอยใหญ่ คนดู ยุ่งเข้าไปเลยทุกคนว่านะมันต้องคึกคัก แต่ผมคิดว่าถ้าจิ้มกับซีฟู้ดมา ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะผมไม่ค่อยชอบมันรู้สึกว่ามันยังจืดๆไปอ่ะ หอยอ่ะ ผมคนชอบมีรสชาติที่เผ็ด แล้วก็มีหวานตาม ถ้าสดกว่านี้น่าจะหวานนะอันนี้รู้สึกว่า มันก็ไม่มีกลิ่นนะ เพราะปกติถ้าแบบกลิ่นแบบที่รสชาติหอยที่แบบว่ามันไม่สดมันจะเริ่มมีกลิ่นแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่านี้โอเคอยู่พูดทำไมวันนี้ หอยหอยหอยกินหอย หอยอะ วันนี้จัดให้หมดวันนี้ผมว่าเขาบอกกินแล้วมันจะคึกคักเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนนี้ผมจะคึกคักไหมนะ ไม่ว่าไปร้องไห้แล้วเนี่ยกัดปากเองมันจะเป็นแผล เออมากินอะไรเนี่ย คึกคัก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  เฮ้ย หอยดิ้นทุกคนหอยดิ้น หอยดิ้น ชอบกินหอย ทุกคน กินมะเปล่าไม่ใช่มันต้องกินกับ จริงๆเราต้องเอาทุกอย่างมารวมกันทุกคนแล้วก็ตัก งั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่าที่ แล้วก็ตักไปโบ๊ะเข้าไป กระเทียมไป โบ๊ะเข้าไป มันก็ประมาณนี้นะทุกคน โชว์หอยให้ดูครับคนวันนี้โชว์หอยให้ทุกคนเห็นนะครับทุกคน รสชาติ หอยตลาดเป็นยังไงครับวันนี้ก็ได้กินให้ดูนะครับหนึ่ง เอส มาหอย อยากกินนะเซ่ใครอยากกินไปซื้อครับ ไปจัดมาแต่ครั้งหน้าเดี๋ยวจะทำเป็นหอยสุราษฎร์นะครับเลอเลย หอยสุราษฎร์เดี๋ยวเราไปจัดให้ครับวันนี้แล้วก็ประมาณนี้ก่อนนะครับอันนี้ครับทุกคนบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แค่นี้ครับทุกคนบ๊ายบาย โย